ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังอยู่ในประเด็นของการสมัครสอบเข้ารับราชการในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับโดยในคลิปนี้เราจะมาเจาะประเด็นในรายละเอียดแต่ละตำแหน่งว่าเขามีการสอบเนื้อหาวิชาอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับเราย้อนกลับมาทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเขารับสอบบรรจุเข้ารับราชการในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศโดยเรียกบรรจุครั้งแรก 4,000 กว่าอัตรานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าใครสอบผ่านเขาก็จะขึ้นบัญชีและทยอยเรียกนะครับถ้ามีตำแหน่งว่าง โดยวันนี้คุณผู้ชมที่สนใจสามารถสมัครสอบได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 31 มีนาคม 64 ที่เว็บไซต์ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับในหัวข้อสมัครสอบแข่งขันอปท.และสามารถสมัครได้เพียงครั้งเดียวนะครับและได้ตำแหน่งเดียวเท่านั้นสมัครได้เพียงเขตหรือภาคเดียวนะครับและไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าสมัครแล้วเขาเปิดรับสมัครทั่วประเทศเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น10เขตด้วยกันโดยคุณผู้ชมสามารถเลือกสมัครตามที่เรามีความประสงค์ได้เลยนะครับ หลักสูตรการสอบเนี่ยนะครับก็ถือว่าโชคดีวันนี้ใครที่ยังไม่ได้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกของสำนักงานกพ.ก็สามารถเข้ามาสอบในครั้งนี้ได้นะครับเพราะเขาจะสอบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งภาคกและภาคขความสามารถเฉพาะตำแหน่งและภาคคความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับภาคละ100คะแนนโดยคุณผู้ชมที่สอบผ่านเนี่ยจะต้องสอบได้ไม่ต่ำกว่า60%ของแต่ละภาคนะครับสำหรับการสอบในภาคกเนี่ยนะครับ เป็นความรู้ความสามารถทั่วไปทุกตำแหน่งต้องสอบเหมือนกันนะครับก็คือวิชาความสามารถในการศึกษาวิเคราะห์สรุปเหตุผล30คะแนนวิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ30คะแนนวิชาภาษาไทย20คะแนนภาษาอังกฤษ20คะแนนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับว่าเขารับวุฒิการศึกษาอะไรบ้างแล้วเนื้อหาวิชาที่สอบที่เป็นความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งเนี่ยเขาสอบเนื้อหาวิชาอะไรนะครับ สำหรับตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเขาก็รับใน10ภูมิภาคเช่นกันนะครับโดยวุฒิการศึกษาที่รับเนี่ยก็รับตั้งแต่วุฒิระดับปวช นะครับปวท และปวส นะครับโดยมีความแตกต่างกันในเรื่องของอัตราเงินเดือนที่จะบรรจุแต่งตั้งนะครับทีนี้ทางวุฒิการศึกษา สาขาวิชาที่เรียนเนี่ยต้องจบทางด้านบัญชี การขาย พาณิชยการ เลขานุการ ภาษาต่างประเทศ การตลาด การโรงแรม การท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์ คอมพิวเตอร์ การเงินการธนาคาร เทคนิคการตลาด บริหารธุรกิจ การจัดการ การโฆษณา การธนาคาร และธุรกิจการเงินนะครับ นี่คือสาขาวิชาที่จบทางด้านต่างๆนะครับ ทั้งในระดับปวช ปวท และปวส นะครับ ทีนี้ในเนื้อหาวิชาที่สอบนะครับ ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งของเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวปฏิบัติงานนะครับ 1. พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2540 2. พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 3. พระราชบัญญัตินโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติพ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 4. ความรู้เกี่ยวกับนโยบายยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวในระดับต่างๆ 5. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว 6. ความรู้เกี่ยวกับงานตามลักษณะที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่สมัครสอบ นะครับ ความรู้เกี่ยวกับงานที่จะต้องปฏิบัติมีอะไรบ้างลองมาดูกันนะครับ ความรู้ที่จะต้องปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าพนักงาน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ก็มีหน้าที่ในการปฏิบัติงานเผยแพร่ให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมความรู้เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ร่วมเป็นมัคคุเทศก์จัดบริการนำเที่ยว จัดทำโปรแกรมในการนำเที่ยว อำนวยความสะดวกและให้บริการเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยว ช่วยจัดทำรายงานสถิติ รวบรวมข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้วิเคราะห์วางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคุมดูแลเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยว เพื่อให้ถูกต้องตามมาตรฐานหลักเกณฑ์ ข้อบังคับกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นไปตามนโยบายของหน่วยงานนะครับ ร่วมพิจารณาออกใบอนุญาตหนังสือรับรองต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวได้แก่การจดทะเบียนการพิจารณาต่อใบอนุญาตการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายการในใบอนุญาตเป็นต้นนะครับติดตามประสานงานให้คำปรึกษาและแนะนำตอบปัญหาเกี่ยวกับงานควบคุมและส่งเสริมการท่องเที่ยวกับประชาชนผู้สนใจหน่วยงานต่างๆ ให้คำปรึกษาแนะนำในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ระดับรองลงมาถ่ายทอดประสบการณ์ในการปฏิบัติงานศึกษาติดตามเทคโนโลยีองค์ความรู้ใหม่ๆกฎหมายระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อ นำมาประยุกต์ใช้งานในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่ก็คืองานที่จะต้องปฏิบัติในตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวปฏิบัติงานนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยในตำแหน่งอื่นๆกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ